ไปดูวงเหล้าที่นนทบุรีกันหน่อยนะคะชายวัย50ตั้งวงดื่มเหล้ากันกับเพื่อน
อ่า
ไม่รู้อีท่าไหนแหละมันมี1คนตาย
เฮ้ย
ตำรวจก็ต้องลงไล่ถามทีละคนเลยเรื่องราวมันเป็นยังไง
อ่า
คำเต็งแดงบังลีและสมเดช
อืม
ตำรวจเป็นเครียดเลยค่ะเล่าไม่ตรงกันสักคนสรุปเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ที่ตำบลบางศรีเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะคะ
ครับ
ลักษณะจุดเกิดเหตุเป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นห้องนอนชั้น2มีศพในแก้วเป็นชาวไทยใหญ่ถูกแทงด้วยกรรไกร12แผลตั้งแต่หน้าอกถึงท้องแล้วก็แขนขวาด้วย
อุ้ย 12แผลเหรอ
ถูกต้องที่แขนขวาเนี่ยน่าจะเหมือนแบบยกมือขึ้นมากันนะคะก็เลยมีแผลไปอีก4แผลมีกรรไกรที่มีคราบเลือดติดอยู่ห้อยอยู่ตรงกระจกหน้าต่าง2อัน
อืม
นี่เลยค่ะ2เล่ม ซ้อนกันอยู่
อื้อหือ
ในแก้วผู้ตายเป็นเพื่อนชายคนสนิทกับในตุ๋ยเจ้าของบ้าน และขณะเกิดเหตุ มีคนอยู่ในเหตุการณ์4คนในแก้วคนตายบังลีแดงและคำเต็งคำเต็งเป็นน้องชายเจ้าของบ้านนะคะนั่งกินเหล้ากันอยู่ ตำรวจก็พยายามบอกเนี่ย เรา มีแบบแอมเบียนไหมตำรวจก็พยายามจะถามอะ
อ่า
ยังไง นี่เล่าสิอะไรนี่ว่ายังไงคือถามไปถามมาไม่มีใครพูดตรงกันเลยให้การสับสนไปทุกคนเลยค่ะสุดท้ายตำรวจเอางี้ ไปด้วยกันทั้งหมดนี่แหละไปโรงพักด้วยกันเลย
อืม
ไปนั่งคุยกันอีกทีนึงยืนคุยถ้าจะไม่รู้เรื่อง นายคำเต็งเมื่อกี้คำเต็งอยู่ซ้ายสุดใช่ไหม
ครับ
นายคำเต็งที่เป็นน้องชายเจ้าของบ้านบอกว่าเห็นผู้ตายเดินขึ้นไปชั้น2ส่วนนายแดงบอกว่า ไม่ได้ลง คำเต็งบอกว่าเห็นผู้ตายขึ้นชั้น2นายแดงบอกว่าไม่เห็นผู้ตายลงมาจากบ้านเลย
อ่า
คนสุดท้ายที่เดินขึ้นบ้านคือบังลีแล้วก็ได้ยินเสียงทะเลาะแต่ไม่รู้เสียงใครเพราะเปิดทีวีในบ้านดังมาก
อืม
ตำรวจก็เอาแล้วยังไงอะงงไปหมด แดงกับบังลีก็บอกว่าไม่ได้ทำไม่ได้ฆ่าแก้วแล้วก็โยนความผิดกันไปกันมาอยู่อย่างนั้นนะคะ ตำรวจก็ต้องคุมกันไปคุยที่โรงพักอะนั่งคุยกันใหม่เอาดีๆเล่าใหม่เล่าใหม่ให้หมดเลย
อ่า
คุยกันจนถึงบ่ายพี่อุ๋ย
แต่ก่อนจะฟังที่โรงพักใช่ไหมที่ว่าเขาสารภาพไปแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ขอฟังในที่เกิดก่อนได้ไหมเอออยากฟังในที่เกิดเหตุจังเลยเขาเถียงกันยังไงเนี่ย
ขอฟัง ใช่อยากฟังในที่เกิดเหตุอ่ะ ขอฟังหน่อยสิ
เออ
ใครทะเลาะกัน ไม่ทะเลาะกันเมื่อกี้พูดเมื่อกี้ใครทะเลาะกัน ไม่ใช่ทะเลาะกันนั่งกินเหล้ากัน ไม่ใช่ทะเลาะกัน มีกระถางกินเหล้ากับใครครับเขากินเหล้ากับใครผมถามกินเหล้ากันนี่กินเหล้ากันนี่นะเขากินเหล้ากับคนนี้นะครับที่นั่งสองคนตรงนี้ใช่ไหมครับกินเหล้าสองคนเลยกินเหล้ากันสองคนไม่มีใครกินด้วยเลย
ครับไม่มี ใครพูดดูหนังอยู่เฉยๆ
อ๋อคุณนั่งกินเหล้า เอ้ยคุณนั่งดูหนังแต่สองคนที่นั่งกินเหล้าด้วยกันข้างนอกใช่ไหม
<laughs> เป็นยังไงล่ะ
ตำรวจหัวจะปวดเหมือนกันน่ะทุกคนก็อยากจะเล่าอ่ะ
แต่ในเนี้ย
แต่เล่ากันคนละเรื่องไปหมดเลย
สี่คนเนี้ยตกลงมีคนหนึ่งที่ไปทำร้ายเขาจริงๆจนใช่ไหมน้องมิ้น
ใช่ค่ะ
ท่านผู้ชมคิดว่าใครเนี่ย
คุณผู้ชมลองคิดดูอ่ะฟังคำให้การในที่เกิดเหตุนะ
เออ
นายแดงที่เราจิ้มตัวเขียวๆเนี่ยนายแดงที่เสื้อเปิดแหวกอกเนี่ย
อ่า
แดงบอกว่า
คุณนั่งกินเหล้า
นั่งกินเหล้าอยู่ด้วยกัน
อืม
แต่สองคนที่นั่งกินเหล้าด้วยกัน
แดงบอกว่าไม่เห็นคนตายลงจากบ้านเลย
อืม
ส่วนนายคำเต็งคือที่จิ้มจิ้มสีน้ำเงินเนี่ยน้องชายเจ้าของบ้าน
อ่า ซ้ายสุดนั่น
บอกว่าเห็นผู้ตายเดินขึ้นไปชั้นสอง
ใครครับเขากินเหล้ากับใครคุณถาม
อืม
แล้วเขาบอกว่าคนสุดท้ายที่เดินขึ้นบ้านคือบังลีคือที่กำลังคุยกับตำรวจอย่างออกรถอยู่เนี่ย
อ่า
คนทางขวาสุดน่าจะเป็นเจ้าของบ้านด้วยเป็นเพื่อนสนิทกับคนตาย
งี้บางลีน่าสงสัยก็ล่ะ พอเดินขึ้นบ้านนี่ใช่ไหมเห็นเดินขึ้นบ้านแก้วคนตายเขาอยู่ในบ้าน
ใช่
อืม
แต่ว่า แดงกับบังลีบอกเขาไม่ได้เป็นคนก่อเหตุ
อ้าว
ก็โยงกันไปโยงมาอยู่สองคนเนี่ยแดงกับบังลีเนี่ย
เอาเหลือสีเหลืองอีกคนหนึ่ง
อันนั้นน่าจะเป็นเพื่อนน่าจะเป็นเจ้าของบ้านนะเพื่อนคนสนิทของผู้ตาย
อ๋อแกก็ยืนฟังอยู่
ใช่คือขวาสุดเนี่ยเจ้าของบ้านซ้ายสุดคือน้องเจ้าของบ้าน
อืม
ตอนนี้ที่กำลังขวักไขว่กันอยู่คือแดงกับบังลี
แด งกับบังลีใครฆ่าแก้ว
ใช่
หรือมันยังไง
เอาเป็นว่า
ต้องพาไปโรงพักใช่ไหม
คุยกันไม่รู้เรื่องหรอกไปให้หมดเนี่ยไปกัน4คนไปให้หมดเลย
เออ
ขอฟังใหม่อีกรอบนึงตอนนี้ปวดหัวมากฝนก็ตกด้วยเดี๋ยวจะป่วยกันหมดไป
อืม
ขึ้นรถไปโรงพักคุยกันใหม่สุดท้ายคุยกันจนถึงบ่ายพี่อุ๋ย
จากเมื่อคืนน่ะเหรอ
ถึงบ่าย
เหรอ
เลยยอมรับสารภาพว่าไงรู้ไหม
ว่ายังไง
มีคนรับสารภาพว่าเขาคือคนก่อเหตุแล้วซัดทอดอีกคนนึงร่วมก่อเหตุด้วย
อุ้ย
บังลีรับก่อน
อืม
บังลีบอกผมเป็นคนแทงแก้วเอง
อ้าว
แล้วซัดทอดแดงว่าแดงก็ร่วมก่อเหตุด้วย โดยแดงเนี่ยเอากรรไกรแทงแก้วหลังจากที่บังลีลงมาจากห้อง
ใช่แต่ผม
ตำรวจก็เลยไปสอบปากคำแดงซ้ำอีกเพราะบังลีรับสารภาพแล้วไง
ก็เลย บอกว่าร้านค้าอยู่ที่ไหน
อืม
สุดท้ายแดงก็ต้องยอมรับสารภาพว่าก็ร่วมก่อเหตุด้วยจริง
ผมก็เลย โอ้อยู่ตรงนั้นตรงนี้ ผมก็เลย
ทำไมอ่ะ
เออไปซื้อเหล้าให้ผมสักกักได้ไหม
ๆสาเหตุเพราะว่าผู้ตายในแก้วเนี่ย
อ่า
ไม่ยอมคืนเงินทอนค่าเหล้าที่เหลือจากการซื้อก็เลยแทง
แค่นี้เหรอ
แทงเขาจริงไหม
ครับผม
อ่ะไปใช้อะไรแทง
กรรไกร
อ๋อกรรไกรสาเหตุเพราะว่า ทะเลาะอะไรกัน
ไม่ได้ทะเลาะครับผม
แล้วทำไมถึงก่อเหตุ เมาหรือ
เมาครับผม
ได้โกรธอะไรคนตายไหมถึงได้ก่อเหตุ
ไม่เคยโกรธครับผม
เอาแล้วไปแทงเขาทำไมล่ะ
เพราะอารมณ์ชั่ววูบหน่อยครับผม
อารมณ์ชั่ววูบอยากขอโทษไหมสุดท้ายแล้ว
ครับ
สรุปไม่ต้องเถียงกันอะที่โยนกันไปโยนกันมาแดงกับบังลีทำทั้งคู่
สอบยันบ่าย
ใช่ค่ะ
สองคนที่ยืนอยู่ในคลิปตอนแรกใช่ไหมที่ว่าอยู่ตรงกลางนะ
ถูกต้องก็น่าจะสั่งแล้วละมั้ง
เอาภาพตอนแรกมาหน่อยสิคู่มาหน่อย
ที่ตำรวจยืนหัวปวดอยู่น่ะ นี่
แดงกับบังลีนี่แหละ
เนี่ยสองคนนี้แหละ
ทั้งคู่
ค่ะ ทำทั้งคู่ วันนี้คุณเลิฟระวีการผู้สื่อข่าวเราลงพื้นที่นะคะได้ภาพวงจรปิดตอน 3 ทุ่ม 25 เมื่อคืนมา จับภาพบังลีเดินออกมา โบกรถ ให้เจ้าของบ้านให้ในตุ๋ยเจ้าของบ้าน แล้วก็บอกให้นายตุ๋ยขึ้นไปดูในแก้ว แล้วหลังจากนั้นพี่ชายเจ้าของบ้านก็เดินออกมาเพื่อเรียกรถกู้ชีพค่ะ เหมือนบังลีจะยังใส่ชุดเดิมอยู่ กับตอนที่ตำรวจลงไปนายแอดนี่คือพี่ชายเจ้าของบ้านนะเป็นคนมาโบกเรียกกู้ชีพว่าให้มาทางนี้
ครับ
กล้องอีกตัวหนึ่งจับภาพนายตุ๋ยเจ้าของบ้านนะคะกลับมาจากขับรถแท็กซี่ แล้วก็ขึ้นไปดูนายแก้วคนตาย ออกมายังเขาอยู่ในรถแท็กซี่อยู่ใช่ไหมตอนนี้เพิ่งกลับมาจากขับแท็กซี่ ลงไหมลงจากรถไหมเปิดประตูละ
น้องมิ้นนี่ตาดีจริงๆพี่มองไม่เห็น
ค่ะ พี่มองไม่เห็นเหรอคะ
พี่เห็นแต่ลูกศรตุ๋ยตุ๋ยอยู่เนี่ย
เห็นว่าเปิดประตูรถเมื่อกี้จังหวะที่มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านไงแต่เขาลงหรือยังก่อนตอนนี้อะ เอาว่าเปิดประตู ก็คงต้องลงแหละค่ะแล้ว 3:45 กู้ชีพแล้วตำรวจก็ขับเข้ามาที่บ้าน นี่ค่ะ
เกิดเหตุแล้ว
ใช่ค่ะตำรวจก็คุมตัวบังลีมาทำแผนตรงจุดเกิดเหตุนะคะเขายอมรับว่าเขาเอามีดทำครัวอ้าวสรุปเป็นมีดทำครัวเหรอไม่ใช่กรรไกรเหรอเอามีดทำครัวแทงในแก้วไปหนึ่งครั้งเพราะถูกในแก้วเอาไม้ตีก่อน พอแทงเสร็จก็โยนมีดทำครัวทิ้งลงมาจากหน้าต่างห้องนอนแล้วก็ลงมาชั้นหนึ่งจากนั้นนายแดงก็ลงมือทำร้ายนายแก้วซ้ำแล้วนายตุ๋ยเจ้าของบ้านก็ขับแท็กซี่กลับมาถึง แล้วเขาก็เลยพานายตุ๋ยเจ้าของบ้านขึ้นไป ดูนายแก้วที่ถูกแทง
ก็ผมนั่งอยู่นี่ไม้มาตีผม
แล้วมีดเราคว้ามีดไหน
นะ
มีดเราคว้าตรงไหน
มีดผม เห็นมาวางอย่างนี้
วางอยู่งี้อ่ะ
ครับแล้วก็
เรานั่งอยู่งี้แล้วเราแทงยังไง
ครับ ผมเขามาตีผมแล้วผมก้าวแต่งเลย แต่งแล้วผมลงไป
แทงไปกี่ที
ทีเดียวครับ
ตกลงสมเด็จในคลิปก็คือ
คือนายตุ๋ยค่ะเอาใหม่ขึ้นมา4คนใหม่ แม่เดี๋ยวคุณผู้ชมจะงง
<laughs>
คำเต็งเป็นน้องสมเดชสมเดชก็คือตุ๋ยตุ๋ยคือเจ้าของบ้านและตุ๋ยคือเพื่อนชายคนสนิทของแก้วผู้ตาย แดงกับบังลีก็เป็นเพื่อนกันและแดงกับบังลีก็คือคนที่ฆ่าในแก้วคนตาย เคลียร์ไหม
แล้วพอตุ๋ยเขาขับรถแท็กซี่มาถึงก็ทำเป็นไปโบกรถ
เนี่ยขึ้นไปดูข้างบนหน่อยสิ
โอ้ยแก้วไว้ลูกใครทำร้ายแก้วตายสุดท้ายทั้งคู่นั่นแหละ
นะคะ เราก็คุยกับนายตุ๋ยเสื้อสีเหลืองเนี่ยนายสมเดชเนี่ย
ครับ
เขาก็บอกว่าในแก้วเนี่ยเป็นชาวปราจีนบุรีแล้วก็เป็นเพื่อนชายคนสนิทของเขาก็มาอยู่ที่บ้านนานแล้วล่ะแรกๆเนี่ยร่างกายก็แข็งแรงแต่หลังๆแขนขาไม่ค่อยดีเลยมารักษาตัวที่นี่ที่ผ่านมาแก้วกับบังลีชอบกินเหล้าด้วยกันแต่ก็ทะเลาะกันบ่อยแต่ก็ไม่คิดเลยนะว่าจะถึงขั้นแทงกันขนาดเนี้ย คือเขาบอกถ้าวันนั้นเขาอยู่บ้านนะเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดเพราะว่าเวลาสองคนเนี่ยทะเลาะกันอ่ะแค่เขาพูดคำเดียวอ่ะแต่ไม่รู้คำไหนแต่แค่เขาพูดคำเดียวสองคนก็จะเลิกทะเลาะกันทันทีเผอิญเขาออกไปขับแท็กซี่ไง
ครับ
นายแอดคนที่มาโบกเรียกกู้ชีพอ่ะที่เห็นในวงจรปิดนายแอดนี่คือพี่ชายฝาแฝดของนายตุ๋ย
ไม่ได้อยู่ใน4คนตอนแรก
ฝาแฝด ไม่อยู่ในวงจรปิดที่เดินออกมาโบกเรียกกู้ชีพ นายแอดเป็นพี่ชายฝาแฝดก็บอกเมื่อคืนเขานอนอยู่ข้างล่างได้ยินเสียงคนทะเลาะกันแต่ก็ไม่ได้เอะใจเพราะแก้วกับบังเลียทะเลาะกันและตีกันแทบทุกวัน จนกระทั่งได้ยินเสียงน่าจะเป็นเสียงเฮือกสุดท้าย
ว่ายังไง
ลุงแอดช่วยด้วย แล้วเสียงก็เงียบไปเลย แต่เขาไม่ได้ขึ้นไป เพราะว่าเขาเองก็ไม่ค่อยกินเส้นกับบังลีแถมยังเคยถูกบังลีทำร้ายก็เลยไม่ได้ขึ้นไป เอาว่าตำรวจสภ.บางศรีเมืองแจ้งข้อหาบังลีกับนายแดงร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ
โอ้โหแค่เรื่องกินเหล้าเงินทอนซื้อเหล้าเองนะ